รถบ้านมือสองสภาพดีโกเอกเอามาฝากกันอีกแล้วครับ คันนี้ราคาเงินสด หนึ่งแสนเก้าพัน บาท Nissan Sylphy เครื่อง หนึ่งจุดหก เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสอง รถโคตรสวยสวยมากล้อแม็ก สิบเจ็ด รอรอขับสนุกมากๆแรงแรงเกาะเกาะนึบนึบประหยัดน้ำมันเดินทางไกลสบาย แอร์หนาวหนาวเครื่องเดิมๆไม่มีชนหนัก เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเล่มทะเบียนพร้อมโอน รถอยู่นนทบุรีตรงข้ามโรบินสันราชพฤกษ์แวะมาชมมาลองขับกันได้เลย มาไม่ถูกทักหาโกเอกจิ้มที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์มีบริการจัดส่งถึงบ้านทั่วประเทศ นะจ๊ะ